สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำบัคอุ้มผีกันค่ะนะ <laughs> ความรักของการกด bye bye และกดอุ้มหนึ่งกดให้ใครตามมาก็ได้กด bye bye กดอุ้ม และบอทจะยุบลงไปใต้ดิน หายตัวเองได้ค่ะ ขอบคุณนะคะที่บอกพี่ปอมาพี่ปอก็เลย ไปลองเล่นดูนะจ๊ะทุกคน เฮ้ยมันได้จริงๆ เห็นป่ะเนี่ย อุ้มผีไม่มีใครเห็นเลยทุกคนนี่เห็นป่ะ เหมือนเราอุ้มคนอะแต่คนไม่มีอะทุกคนหายไปไหนอะเออน่ารักดีอะเห็นไหมมา เดี๋ยวเราจะเรียกเขามาอมอ่ะ <laughs> ยังไม่ทันเรียกเลยมาแล้วโห เดี๋ยวเราลองไปทำกันดูนะจ๊ะ ว่าจะเป็นแบบที่น้องบอกหรือเปล่า โอเค เอาเพื่อนใครก็ได้คนหนึ่งเฮ้ยทำไมไม่มาโรงเรียนกันสักทีนั่นเนี่ย <laughs> เอามาแล้ว พูดปุ๊บมาปั๊บเลย เดี๋ยวเราจะกดให้เพื่อนตามเรามานะจ๊ะทุกคนอ่ะมาสิไปด้วยกัน เราจะไปเล่นที่บ้าน ที่บ้านของเราอ่ะกดตาม ให้เพื่อนกดตามแล้วใช่ไหมเดี๋ยวพี่ปอจะไปจัดการที่บ้านนะจ๊ะ จริงๆเล่นตรงนี้ก็ได้แหละ แต่ว่าอยากไปเล่นที่บ้านมากกว่า มา อุ้มเพื่อนไปที่บ้านของเราเลย ข้างหลังบ้านเพราะว่าจะมีอีกบั๊กหนึ่งอืม มันจะมีอีกหนึ่งบั๊กนี่แหละ มันก็ต้องเล่นตรงนี้นะ โอเค แค่นี้ไม่มีอะไรมากเลยทุกคน กดคุยกับเพื่อนใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็กด bye bye เดี๋ยวหาก่อน อ่ะกดคุย bye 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 ขึ้นมาแล้วก็กดอุ้มแค่นั้นจบ โอ้ยง่ายอ่ะ เอ้า เพื่อนโดนสูบไปแล้วทุกคน กลายเป็นผีไปแล้ว <laughs> เออเออน่ารักดีอ่ะ ใครมีบั๊กแปลกๆบอกด้วย เออ ก็แปลกดีนะ <coughs> ไว้เจ็บคอ ไม่ได้เป็นโควิดนะทุกคน อ่ะ อันที่สอง อันที่สองมีบั๊กอันที่สอง อันนี้จะยาวนิดนึง หนูมีความลับเกมซากุระ พี่ปอไปที่ชั้นไหนก็ได้ค่ะ กดเพื่อนมาหนึ่งคนนะคะ ตามมาแล้วก็ไปที่หลังบ้านผู้หญิงค่ะ ที่จะมีที่นั่งค่ะ แล้วก็นั่งแล้วเราก็กดคุย อะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อ่านเยอะจัด โอเค เดี๋ยวเราไปดูดีกว่า เนี่ยเพื่อนได้เพื่อนมาแล้วหนึ่งคน แล้วก็กดให้เพื่อนตามมาแล้วเราก็นั่งใช่ไหมแบบว่าเราบินได้อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวบินของเราคืออะไร เสร็จแล้วเรากดอ่ะเนี่ยคือบินนะแต่ต้องใกล้ๆหน่อยหรือเปล่า ต้องใกล้ๆหน่อยเปล่า <laughs> เออเออแบบเหมือนเหมือนเราเราเล่นอะไรนะไอ้ที่มันกระโดดโดดอ่ะแล้วมันก็เด้งดึงดึงอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะทุกคนเราเรียกไม่รู้จักอ่ะเนี่ยไอ้ที่มันจะเป็นกลมๆแล้วมันเหมือนมีสปริงอ่ะ ดึงดึงดึงอ่ะ ใครรู้บอกด้วยไอ้นั่นมันเล่นอะไรบ้านไม่มีไงจริงๆเราต้องกดให้ผู้ชายเนี่ยนั่งอยู่กับที่นะ เราจะได้แบบดึงดึงดึงเออสนุกดีค่ะ โอเค ขอบคุณน้องทั้งสองคนมากเลยนะจ๊ะ พรุ่งนี้อย่าลืมดูละครสั้นต้นอ้อภาคสามตอนที่สองนะจ๊ะทุกคน ไปแล้วเจอกันใหม่จ้าพรุ่งนี้ โอเค บ๊ายบาย